เรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการใช้สูตรสูตรหนึ่งนะครับ คือข้อนี้เป็น นะครับ แรงที่เกิดจากลวดคู่ขนานแล้ว ถามว่าทราบได้ยังไงนะครับ นี่ครับมีลวดอยู่สองลวดเนี่ยนะครับ เส้นบนและเส้นล่าง นะครับ เส้นบนและเส้นล่าง เห็นไหมครับสองตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ มันคือลวดเส้นเดียว แต่ข้อนี้เป็นลวดสองเส้น นะครับ ก็น้องจะเห็นว่า F มีแรงที่กระทำน้ำหนักที่กดลงมานะครับ แรงที่กดมาคือ mg นะครับเขาบอกว่าเส้นลวด AB จะถูกผลักขึ้นไปสูงเท่าไหร่จึงจะอยู่ในสภาวะสมดุล นะครับ เราจะเห็นว่า ตรงนี้ก็เป็น A กับ B ไป นะครับ นะฮะสมดุลเห็นไหมครับ ข้อนี้ชัดเลยมีคำว่าสมดุล แสดงว่า แรงขึ้นเท่ากับแรงลง นะครับ แรงขึ้นของเราคือ F เพราะฉะนั้นจาก หลักสมดุล นะครับ จากหลักสมดุล แรงขึ้น เท่ากับแรงลงก็คือ F เท่ากับ mg ปัญหาว่า F น้องใช้สูตรไหน ถูกไหมครับ ข้อนี้เป็นแรง นะครับ ที่ลวดคู่ขนาน เกิดขึ้นมาเมื่อมีกระแสไหลผ่าน ถูกไหมครับ มันมีลวดสองเส้นเห็นไหมครับ อันนี้ ก็ชัดเลย นะครับ ก็แทนค่าลงไปนะครับพัน F ตัวนี้ก็คือ2คูณ10ยกกำลัง ลบ7คูณด้วยอะไรครับ I แล้วก็ I prime แล้วก็ L จำได้ไหมครับ ส่วนด้วย A นะครับเอาตามสูตรก่อนนะครับ เท่ากับ mg ก็แทนค่าลงไป นะครับเขาให้น้องมองนะครับ กระแสที่ไหลในวงจรมีค่าเท่ากับ50 แอมป์ นะครับ ถ้าให้มาตัวเดียว เราก็ถือว่า I กับ I prime ก็ตัวเดียวกัน นะครับ เราก็ถือว่า I 1กับ I 2คือตัวเดียวกัน ก็แทนค่าลงไป2คูณ10ยกกำลังลบ7 I ของน้องเท่าไหร่ครับ50 แอมป์ ก็เป็น50คูณ50 L คือความยาว นะครับ L คือความยาวให้เรามาไหมครับ เขาให้น้องมาว่า นะครับยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ1เมตร ถูกไหมครับ1เมตร A ในที่นี้คืออะไรครับ A คือระยะห่าง ระหว่างลวด ถูกไหมครับ ก็คือ x นั่นเองที่โจทย์ถาม นะครับเท่ากับ mg นะครับค่อยน้องมาว่าเส้นลวด AB มีมวล 0.05 กรัมต่อเซน อย่าลืมนะครับ 0.05 กรัมต่อเซน แปลงให้เป็น นะครับกิโลกรัมซะ ก็คือ 0.05 คูณด้วย 10 กำลังลบ 3 หมดแล้วยังครับยังถูกไหมครับเพราะที่ให้น้องมามันต่อเซน แต่หน่วยมาตรฐานของเรามันต้องต่ออะไรครับต่อเมตร ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คูณเข้าไปด้วย100 100 เซนเป็น1เมตร นะครับอย่าลืมครับแล้วมี g อีกตัวหนึ่งถูกไหมครับ g ของเราคือ10ตัวนี้งงไหมครับมันซับซ้อนนิดหน่อยนะครับ พี่เอา 0.05 คูณด้วย 10 กำลังลบ 3คือเปลี่ยนหน่วยจากกรัมให้กลายเป็นกิโลกรัม แล้วน้องจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับว่าต่อเซน ทำให้เป็นต่อเมตรซะ100 เซนเป็น1เมตรก็100คูณเข้าไป นี่คือ m แต่เรามี g อีกตัวหนึ่งถูกไหมครับก็คูณแล้วเข้าไปฮะ10นะครับมันจะซับซ้อนหน่อย นะครับน้องก็หา x ออกมาได้ ตรงนี้ก็ลองไปแก้สมการดูนะครับพี่ทิ้งคำตอบไว้ให้แล้วกัน x จะมีค่าเท่ากัน1เมตร ก็ตอบเพียงแค่นี้ กระแสไฟฟ้านะครับน้องทราบแล้วว่า เป็นผล มาจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้า ถูกไหมครับนะฮะคงจำได้ นะครับตอนนี้เมื่อเราเอากระแส ใส่เข้าไปในลวด นะครับ แล้วลวดตัวนี้เนี่ยมันตัดกับแรงจากสนามแม่เหล็ก ก็ทำให้เกิดแรงขึ้นมานะครับ ก็ นะครับเมื่อเกิดแรงขึ้นมาปุ๊บนะครับน้องสังเกตดูว่ามีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง อย่างน้อย ต้องมีประจุแน่นอน นะครับเพราะกระแสไฟฟ้าเป็นผลมาจากการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้า ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวแรกที่เอามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือ Q คือประจุตัวแล้วนะครับ อย่างที่สองเมื่อเคลื่อนที่ต้องมีอะไรครับ ต้องมีความเร็ว นั่นสองนะครับ เคลื่อนที่ในไหนครับ เคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็ก ต้องมีอะไรครับต้องมี B นะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าแรงที่เกิดกับประจุ ในสนามแม่เหล็กสูตรนี้สำคัญนะครับเป็นสูตรที่ออกข้อสอบเป็นทานบ่อยๆแล้วก็สำคัญมากเพราะฉะนั้นต้องปึกๆหน่อยนะครับ น้องจะได้ F ได้แรงตัวนี้ออกมาคือ QVB sin เซตา นะครับ QVB sin theta นะครับ ก็สังเกตจากแผนภาพก็ได้ที่แสดงไว้ที่หน้าจอ เห็นไหมครับมี V มี B แล้วก็มี F นะครับ ถ้าน้องเรียนที่โรงเรียนหน่อยนะครับ น้องจะได้ F ได้แรงตัวนี้ออกมาคือ QVB sin theta นะครับ QVB sin theta นะครับ ก็สังเกตจากแผนภาพก็ได้ที่แสดงไว้ที่หน้าจอ เห็นไหมครับมี V มี B แล้วก็มี F นะครับ ถ้าน้องเรียนที่โรงเรียนอาจารย์คงบอกว่าตรงนี้ ก็เป็นไปตามกฎมือขวานั่นเอง นะครับมีตัวกำหนดความเร็ว นะครับมือขวานะครับก็อันนี้อาจารย์คงสอนที่โรงเรียนรายละเอียดนะครับพี่คงเน้นเป็นเรื่องการคำนวณ นะครับจากแผนภาพเห็นไหมครับที่แสดงไว้บนจอ ก็จะประกอบไปด้วย F ประกอบไปด้วย Q ประกอบไปด้วย V ประกอบไปด้วย B คือสูตรน้องทราบแล้วว่า F เท่ากับ QVB sin theta แต่จุดหนึ่ง นะครับที่อยากชี้ให้น้องเห็นก็คือเซตามันคือมุม ที่ V กับ B กระทำกัน นะครับจากภาพเลยนะครับเหลือภาพและภาพบอกอยู่แล้ว V กับ B กระทำกัน นะครับอย่าลืมนะฮะเซตาเป็นมุมที่เกิดจากความเร็ว กับ นะครับสนามแม่เหล็กกระทำต่อกันดูให้ดีๆนะครับตรงนี้ ก็ตรงนี้คือแรง นะครับที่เกิดกับประจุในสนามแม่เหล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ F เท่ากับ QVB นะครับแล้วก็ sin เซตา นะครับโอเคนะครับอย่างตอนแรกที่พี่เกริ่นนำแล้วว่าตรงนี้ถามว่ามันประยุกต์ ไปหาอะไรได้อีก นะครับมันประยุกต์เข้าไปหา นะครับ การเคลื่อนที่เป็นวงกลมก็ได้ เพราะว่า นะครับ การเคลื่อนที่ของประจุในสนามแม่เหล็กนั้น นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราแบ่งจริงๆเลยเนี่ยนะครับเราจะแบ่งคิดเป็น2หัวข้อ ก็คือวิ่งตั้งฉาก กับสนามแม่เหล็ก แล้วก็วิ่งทำมุมกับสนามแม่เหล็กแต่น้องไม่ต้องสนใจนะครับเราเหมารวบเลยครับเป็นสูตรเดียว คือ F เท่ากับ QVB sin เซตา ถ้าเกิดวิ่งตั้งฉาก ก็ทำมุม90 sin 90 ก็คือ 1 มันก็เหลือ F เท่ากับ QVB แต่ถ้าเกิดทำมุมเซตามันก็ยังติดมุมเซตาอยู่เพราะเราก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นมันนะครับ ตอนนี้เมื่อมันเคลื่อนที่เข้ามาในสนามแม่เหล็ก โดยส่วนมากนะครับโดยส่วนมาก มักจะเป็นลักษณะวงกลม นะครับประจุที่วิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับมักจะเคลื่อนที่เข้ามาในลักษณะของวงกลม ในสนามแม่เหล็ก ตอนแรกพี่เกริ่นนำแล้วว่าหัวข้อนี้ สิ่งที่น้องต้องไม่ลืมก็คือสูตรนะครับแรงเข้าสู่ศูนย์กลางในกรณีที่วัตถุนั้น เคลื่อนที่เป็นวงกลม ก็หวังว่าน้องคงพอจำได้ นะครับสมมุติน้องจำได้แล้วกันนะครับ F ก็เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราก็จะได้ความสัมพันธ์ของเก่าที่เรามีอยู่แล้วว่า F เท่ากับ QVB sin theta นะครับลักษณะการวิ่ง เข้าสู่สนามแม่เหล็กนั้น น้องเดาไว้ก่อนเลยครับมุมเนี่ยมุมหากินเลย คือมุมฉาก ก็คือไซน์90คือ1ครับเพราะน้องจะได้ R ออกมานะครับ <coughs> ก็ จาก QVB เท่ากับ mv ของส่วน R ใช่ไหมครับ mv ของ2ส่วน R น้องก็จะได้ R ออกมานะครับก็คิดธรรมดาเอา V ตัดออกไปทั้งสองข้างก็จะเหลือ R เท่ากับ mv ส่วนด้วย QB เข้าใจไหมครับท่านเองจริงๆแล้วตรงนี้ จำก็ได้หรือไม่จำก็ได้ นะครับจริงๆแล้วน้องไม่จำเป็น ก็เป็น mv กำลังสองส่วน r เท่ากับ QVB แค่นั้นแหละครับแล้วที่เหลือหาอะไรก็ย้ายข้างแต่ตัดเอา นะครับหรือถ้าเกิดน้องจะจำมันก็ r เท่ากับ mv ส่วนด้วย QB นะครับแค่นี้เองนะครับก็